ตัวน้องขาวครับผม ตัวเบลเลอร์แล้วเนี่ยดูครับ ใหญ่นะเนี่ย นี่นะผมมาทำกินกันจริงๆนะวันนี้มาพักผ่อนบอกเลยว่าเธออยู่ไหนไข่ เห็นเตรียมมาเยอะ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะผม ใส่แต่กระโปรงจริงๆแล้วมาเย็นนี้ก็เรามีใส่กีตาร์ที่ผมถ่ายนะผมหนีฝนกันมานะเมื่อกี้นี้ ฝนเล่นนะผม เดี๋ยวนี้ <laughs> มีน้องมาด้วยนะผม <laughs> อยากมาเที่ยวนะมาพามาด้วยนะครับ นู่นนั่งอยู่ที่รถมาเที่ยวกันนะผมสามสี่คนนะ ไปครับเดี๋ยวผมไปใส่หนูก่อนก่อนนะครับผม ก็ หลอดยากครับผมตัวนี้บอกเลยหนูท้องขาวนะ ดักไว้ โอกาสตายนี่บอกเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ฮะมันจะเป็นกองกองเงี้ยผมเอาบ่วงปักไม่ได้นะผมมันจะเป็นโกงๆเงี้ย นี่เห็นไหม บอกแล้วมันเยอะครับผมหนูท้องขาวแถวอยุธยานี่โอ้โหเพียบครับ ทางเป็นช่องๆนี้ผมถ้าอันไหนดักบ่วงอะไรผมก็จะวางนะครับ นู่นนะสภาพหมายทิวที่จะไปนะเนี่ยคันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดิน ลองไปคันนี้ครับผม ขึ้นเสร็จแล้วนะครับผมบ่วง อันนี้จะยืดใหญ่หน่อยนะฮะเพราะว่าจะดักหนูพุกนะผมก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยอันนี้กระตูดกระป๋องกาแฟ จริงๆถ้าดักหนูท้องขาวผมจะรูดให้มันเล็กนะครับบ่วงนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไปวางนะผมนี่ เดี๋ยวไปดูนะครับผม เห็นไหมอย่างนี้ต้องต้องใส่นะครับผมเนี่ย ไม่มีทางไม่มีอะไรนะครับผมเนี่ยรอยร่องรถฉีดยานะครับเนี่ยนะฮะสองอันนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวจะใส่คู่ครับเดี๋ยวจะใส่อันนี้แล้วก็ลองนี้นะครับ จิ้มกันเลยนะครับผม เดินเข้ามาเลย เล็งดูช่องมันแคบๆนะครับผมเนี่ย อันนี้ครับ ช่องจังหวะจะขึ้นกอหญ้านะครับนี่ นะฮะจิ้มลงไปครับผม เป๋ครับผม อ่า ดูลักษณะใส่นะผมเนี่ย สองนิ้วนะผม เผื่อ ดึกๆไปแล้วบ่วงเขาจะตกนะครับผมกว่าหนูเขาจะมาพอดีนะผมบ่วงมันก็จะย้อยลงมาก็อยู่ระดับคอหนูพอดีครับผม นะฮะ นี่ครับผม ลองรถฉีดยานะผม เห็นแล้ววางใส่ได้เลยครับเนี่ย ก็ เป็นการตามล่าหนูท้องขาวนะผม <laughs> แล้วเราจะดักหนูพุกนะผมในทุ่งกว้างๆนะผม จะมืดแล้วครับนี่ ผมเลยหันมาใส่หนูท้องขาวนะผม เลยเลือกนี่นะครับทิวกอกล้วยนี่ฮะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาตั้งใจจะมาดักนะวันนี้มาพักผ่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดักหนูแล้วมาทำกินอะไรกินกันนะครับ รถอยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่พาพี่กับน้องมาเที่ยวนะครับผม ก็ส่วนมากจะเน้นไปทางหนูท้องขาวนะผมคืนนี้ ใช้ปากกล้วยนะผม ดักซะเย็นเชียว ไปครับนู่นเราพักอยู่นู่นครับ พุ่มนู่นนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมนี่อันนี้เป็นนกนะครับยิงมาเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันนะนี่ วันนี้ไม่ได้มาดักหนูอะไรแบบจริงๆจังๆแล้วมีปลาแล้วนี่ลงข่ายลงอะไรแล้วเนี่ย นั่นนะเดี๋ยวตำพริกหอมกระเทียมนะครับผม ไปก่อนแล้วครับเรียบร้อยครับ ไปครับบรรยากาศนี่สุดยอดครับผม นี่ฮะเตรียมที่พักผ่อนนะครับผม ไม่อยากให้ดูฝั่งขวานะครับ <laughs> ฝั่งขวาดูไม่ได้นะครับผม นี่ฮะพักผ่อนครับผมบรรยากาศสวยครับนี่ ลมแรงครับ ก็นี่นะผมเมนูเย็นนี้นะครับนี่ฮะ มาพักผ่อนกันนะผมวันนี้ หาอะไรทำกินกันเรื่อยเฉยนะผม นู่น
มือไม่ดีจับมะม่วงทอด
<laughs> นี่กำลังเดี๋ยวใส่ถ่านเตามีปลาแล้วนี่ นี่นะผมเดี๋ยวนกนะครับผมเนี่ย จัดไปมาเย็นนี้นะครับผมชุดใหญ่ๆ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะผม หอมลืมเลยนะ ลมนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับเนี่ยบรรยากาศนี่ หลักล้านนะผม <laughs> นี่ผมหาอยู่หากินกันจริงๆนะเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนนะครับผมแมตช์นี้อาจจะไม่ค่อยมีหนูมีอะไรนะเพราะว่า มาพักผ่อนนะครับผม <laughs> นี่ก็มีปลา มีอะไรนั่นนี่มีนี่หางหนูนี่เตรียมไว้มาเอามาจากบ้านนะอันนี้ฝีมือพล sniper นะครับเนี่ยลูกเงียบลูกเงียบ <laughs> เจอพลทหารเติ้ลยิงเข้าไปครับเนี่ยมาเย็นนี้ นี่แล้วมีเครื่องปรุงมีปลาด้วยครับ เฮ้ยขายสี่เซนในนี้มันติดได้เหรอ ไอตัวเนี้ย
ไหน
ก็ดีอ่ะ
ไม่เปลืองเหรอ
อ๋อเมียแห่มาเย็นเนี่ย นี่ครับผม แล้วก็มี อันนี้สังขวาสนะครับผมเนี่ย สังขวาสในป่านี่ หาอยู่หากินครับผมวันพักผ่อนนะผมนี่นะผมจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะผมสำหรับกบ <laughs> หูใหญ่นะเนี่ย นี่นะผมมาทำกินกันไปไม่อยากถ่ายให้ดูแล้วมันมีเครื่องดื่มอะไรเยอะนะครับผม <laughs> นี่ บอกเลยว่าเธออยู่ไหนไข่ ไม่อยากจะบรรยายครับผม นี่ครับเข้านะผมกำลังหุงครับ <coughs> นี่ฮะ หม้อไฟนะผมแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับหม้อไฟนี่ครับผม หม้อข้าวนะครับหม้อไฟนะผม ไฟเสาถ่านนะไม่ใช่ไฟฟ้านะผมเป็นไงครับ เม็ดสวยๆครับเนี่ย ผมกินกันจริงๆครับเนี่ยอยู่ในป่าครับเนี่ยทำกินง่ายๆนะครับผม ก็บรรยากาศดีเลยครับผมอย่างกับมีห้องครัวแล้วเนี่ยเป็นชานปูน ไม่ใช่ถนนนะครับผม หันเข้าแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับผม <laughs> นี่ครับผม น้ำขาวครับนี่ฮะ โอ้สวยครับตัวแรกครับผม อันนี้ไม่ได้ใส่เยอะใส่อะไรนะผม นี่รอยคุยรู้ใหม่ครับ นี่ได้เสร็จก็เดี๋ยวยกบ่วงไปเลยครับผมฮะ ตกไหม <laughs> จัดไหมหนึ่งครับผมตัวใหญ่ๆครับนี่ เตรียมมาเยอะ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะผม <laughs> ใส่แต่กระโพดจริงๆแล้วมาเย็นนี้ก็เรามีใส่กีตาร์ที่ผมถ่ายให้ดู ไปคันสองคันนะครับผมแล้วก็นี่ครับ นี่อาวุธ ใส่ไปมัดเดียวครับผม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม กับพรานไนท์คนเดินป่าอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับค่ำคืนนี้นะ นี่ครับผมหนีฝนกันมานะเมื่อกี้นี้ ฝนเล่นนะผม นี่ย้าย <coughs> ที่ใหม่แล้วครับเนี่ย มาใส่หลบในห้างครับเนี่ย
สวัสดีตอนเช้านะผมโหเมื่อคืน ไม่ได้ดูหนูเลยครับผม <laughs> ว่าจะทำกับข้าวทำอะไรกินกันสักหน่อยนะฝนตกก็เมื่อคืนโหเละเลย นี่ฮะ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นนี่จังนะครับเนี่ย นู่นนะครับผมดักหนูไว้นู่นปากไว้นู่นไกลๆนู่นนะครับผมดักหนูท้องขาวไว้นะ นี่ฮะ นู่นนะครับทิวนู่นนะครับยี่สิบกว่าหลังครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมแล้วก็มีใส่กับเหล็กไว้ด้วยนะมีใส่กีตาร์ไปสี่คันเนี่ยตรงหัวมุมนี้ เนี่ยตรงมุมนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม หลบฝนครับผมเมื่อคืนนี้ เดมาอยู่ห้างนี่ครับผม ฝนตกอย่างกับสองทุ่มแล้วเมื่อคืนนี้สองทุ่มหน่อยๆครับทำกับข้าวกับข้าวเสร็จกันฝนมาเลยเมื่อคืนนี้ <laughs> มาเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับผม โอ้นี่ครับผม ก็มาหากินหาอะไรกันครับเนี่ย เดินไปให้ดูดิ ตัวสวยๆครับเนี่ย นี่ครับผม เล่นน้ำกันแต่เช้าเลยครับ ไปเดี๋ยวผมไป ยามเก็บหนูกันนะฮะ มีปักเบ็ดทิ้งไว้ด้วยนะสามหลังครับผมเมื่อคืนนี้ นี่น้องกำลังเก็บอยู่ เมื่อคืน <laughs> ทีแรกอยู่ตรงนู้นครับเนี่ยฝนตกครับผม เละเหมือนกุญแจรถอยู่ ที่ห้างนั่นแหละ นั่นแหละวางไว้ตรงห้างแหละ ไหนครับเราไปดูหนูกัน <laughs> โอ้ก็กำลังดีนะครับบรรยากาศตอนคืนนี้กำลังทำกับข้าวกันอะไรกันเลย ก็ นี่นะผมพองขวทำเมื่อคืนนะเตายังทิ้งอยู่เลยครับเปียกฝน นี่ก็ดักใกล้ๆนะครับผมเนี่ย นู่นนอนหงายท้องแล้วน้องขาว มานะครับผมแต้มแรก ทำงานกับโพดนะครับผม นี่ฮะ หลังแรกก็มาแล้วครับผม ตัวใหญ่ครับ คือก็ได้ไปสองตัวสามตัว เดินดูแล้วเลาะใกล้ๆเลยครับ
ผมดักเนี่ย ดักลองทางรถที่ฉีดยาจริงๆแล้วเนี่ย
นี่ฮะ ดักหนูใหญ่นะผม เก็บไปตีหลังครับยังไม่โดนเลยครับผม
มีรอยกัดนะครับเนี่ย
รอยกัดยากันอะไรนี่ เสียดายเมื่อคืนฝนตกโอ้โหนี่เดินมาแฉะไปกันนะ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับผม หมายเป็นไงเอ่ย <laughs> บังเหมือนเดิมครับผม ฝนตกกับพลาดท่าเลยครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกเมื่อคืนนะผม ไอ้ดักปากรูจ่อๆหนูยังไม่ออกมากินเลยครับเนี่ยเนี่ยฮะ
ตรงนี้ติดหนึ่งตัวครับแล้วก็ตรงไกลๆนู่นเห็นดินๆอยู่ฮะขออนุญาตเก็บคันนี้แป๊บนึงครับ หนูไม่ออกเลยครับผม น่าจะฟาวนะผมหลายหลังแล้ว มีเนี่ยครับติดเนี่ยตายตัวเอาหนูครับ นกติดครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายดูแค่หนูก็พอครับ นี่ฮะ แข็งเลย นกติดครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจัดการ คันเมื่อกี้ติดนกนะผมนี่คันนี้ก็ติดครับสามคันติดเลยครับนี่ น้องขาวนะผม ยังไงเงียบนะครับผม ขออนุญาต จัดการแป๊บนึงครับผม นี่ฮะ ตัวใหญ่ๆอ้วนนะผมน้องขาวนี่ นี่ครับผม นอนขดหนีตัวครับผมนี่ ตัวมันเริ่มเลยครับผม <laughs> ผมดักง่ายครับผมหนูน้องขาวที่นี่ แป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตดูหากับเหล็กแป๊บนึงครับผม เพราะถ้ามัดถุงมันต้องมีกับเหล็กครับผมเนี่ย นี่ฮะ กับเหล็กอยู่ไหนหาแป๊บนึงครับติดตรงนี้มันมีหมายนะครับเนี่ย ผมก็มองไปหาข้างล่างครับที่ไหนได้ครับมันลากเข้าไปข้างในครับผมนี่มองไม่เห็นครับ ไม่ติดนะครับผม ลันฟาวครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมนี่หมายข้างหน้ากันครับ <laughs> วางคาโลแล้วผมไม่ลั่นนะครับคันนี้ นี่ฮะ นี่ตัวครับผมนู่น ห้อยบนต้นไม้ เสียดายไม่ค่อยได้ดักครับผมบ่วง <laughs> ดักน้อยก็ ดักหนูท้องขาวดักเอาข้าวโพดใส่มั่งอะไรมั่งนะผม พี่ต่ายไม่ได้ใส่ก็มัวแต่คุยกับพวกพี่กับน้องนะผม นี่ฮะนี่ได้หนึ่งตัวครับเดี๋ยวขอยัดปลดแป๊บนึงครับผมเปียกน้ำฝนหมดนะผม <laughs> ดักง่ายครับผมหนูท้องขาว นู่นครับนู่นพาดนู่นอีกตัวครับนี่ นี่ฮะผมจะใส่บ่วงเยอะๆนี่ได้เรื่องแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูใส่ โอ้เบลเลอร์ครับ เนี่ยทางมันจะอยู่ชายน้ำอย่างที่ผมบอกนะหนูอยุธยาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตามคันใหญ่ๆนะผมเดินดูทิวชายข้างล่างเลยนะครับ นะฮะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึง มันยังไงล่ะเนี่ย ตัวเบลล่มครับเนี่ย เลอะแล้วเนี่ยดูครับ สำหรับงานบ่วงนะครับหนูท้องขาวนะนี่ฮะ ติดดีครับเช้านี้ จะได้ใส่น้อยครับผม
ตองนี้ผมต้องใส่ข้างล่างนะ
อ๋อนี่ครับผมนอนหงายท้องคโลไปแล้วนะครับนี่ฮะ แฉะช้ำหมดแล้วผมตัวนี้ยังไม่ได้ปลดเลยเนี่ย โอ้ได้หลายตัวอยู่ครับในเช้านี้ ตัวใหญ่ๆครับผมท้องขาวครับ น่าจะไม่รอดครับตัวนี้ นี่ไง <laughs> นี่ครับผมตัวใหญ่ๆนะเนี่ย นี่ครับ ดินดอกแดกดอกแดกดอกแดกครับ ขออนุญาตปิดชีพนะผมนี่ได้มาหลายตัวแล้วเนี่ย ควรแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์ให้ดูทีแล้วมันเลือดครับผมมันแดง <laughs> เห็นถุงขาวว่าไงเลย บ่วงนี่ใส่มานี่เลาะๆนี่ แทบไม่เลือแทบไม่รอดเลยครับผม คันนี้ คันนี้วางที่ใต้เลยครับผมคันนี้ไม่โดนไม่เป็นไรครับนู่น หอยนู่นอีกตัวครับนู่น เด้งเป็นโดนเด้งเป็นโดนแล้วครับเนี่ยดูครับ เดี๋ยวญาตเก็บไอ้กับเหล็กแป๊บนึงฮะ ติดดีครับผมเนี่ย ก็ ลั่นโดนลั่นโดนครับผมบ่วงพอดีเมื่อคืน นั่งคุยธุระกับพวกพี่พวกน้องเลยครับนั่งคุยกันนะครับนานๆเจอกันนะครับผม <laughs> เจอกันทั้งทีก็ไม่พาไปไหนนะผมพาเข้าป่า <laughs> สนุกดีครับผม เป็นบรรยากาศ นี่มีข้างหน้านี่ใส่ไปสามคันนู่นครับผม เรียบร้อยครับผม สองคันคู่เลยเปล่า สองคันคู่เลยเปล่าครับนี่ครับ <laughs> โอ้โห เหลือเกินครับผม แล้วผมใส่ไปสามคันนะอ๋อตรงนี้อ๋อคันนี้เด้งไม่อยู่นะครับผม นี่ฮะ เห็นครับเหลืองๆนะครับ นะฮะคันนี้ฟาวครับผม ไอ้ติดสองคู่แล้วนู่น นู่นนะ <laughs> ไปเดี๋ยวก็ญาติตัวนี้ยังไม่ได้เคลียร์เลยครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ครับผมติดพนุงพนังแล้วเนี่ย โอ้โห น่าเสียดายครับผมใส่ไปน้อยนะผม <laughs> นี่ครับ นี่ ก็นี่ให้ดูกันคร่าวๆนะยังดูไม่หมดเลยครับผม หนูนะยังเห็นไม้ขาวๆครับยังไม่ได้เดินไปดูนะครับเนี่ย นี่ให้ดูกันคร่าวๆนะนี่ครับผลงาน พอได้กินตัวเลยครับบอกมันดักง่ายครับผมใครมาก็ได้กินครับผมหนูรับแขกครับเนี่ย <laughs> ถ้าใครมาหาหนูพุกหนูอะไรถ้าไม่เจอทางเจออะไรนะใส่หนูท้องขาวทิ้งไว้ยังไงก็ได้กินครับผมเนี่ย นี่ครับผมจากพระนครศรีอยุธยานะผมเห็นหมายแล้วครับผม เห็นหมายก็ต้องเห็นหนูครับผม <laughs> นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เนี่ยเอาขี้ใต้ใส่มันก็กินแล้ว <laughs> ใหญ่ๆนะครับในตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย โอ้โหตัวนี้เบลเลอร์เลยครับ นี่ครับผม ขี้ใต้ครับผมเผาไฟนะผม เนี่ยจะเป็นหนูพุกหนูท้องขาวหนูอะไรมันก็กินหมดเลยครับผมเนี่ยฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วเนี่ย ฟับเข้าไปนะครับเนี่ย ได้เรื่องแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ๆครับเนี่ย หนูรับแขกนะผมนู่นหอยนู่นอีกตัวครับ <laughs> โอ้ติดได้ติดดีครับผมนี่ฮะ โอ้ยแต่ตายทุกตัวแล้ว แฉะหมด นี่ถ้ามาคืนมายามนะผมว่าบอกเลยว่าได้หลายตัวแล้วครับเนี่ย มอมแมมแล้วครับเนี่ย นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหนูพุกหรือหนูอะไรนะผมเอาบ่วงใส่ไว้ดันไม่ติดครับผมเด้งครับแต่ไม่ติด คันนู้นก็เด้งนะครับเนาะ ไม่ติดนะครับแต่วางกับเหล็กไว้คันไม่รู้หายไปไหนครับเนี่ย วางไว้ตรงนี้นะ ใบกล้วยไว้ อ้าวนู่นครับผม <laughs> นี่ฮะเรียบร้อยครับผมนอน ก็ยังกึ่งๆว่ามันรูหนูพุกหรือว่าหนูอะไร <laughs> เลยบ่วงใส่ไว้ปากรูครับดันเด้งไม่ได้เห็นตัวครับผมเลยไม่รู้เลยว่าเป็นหนูอะไรครับ แต่ใส่ขี้ตายวางไม่คันนะครับรู้แล้วว่าเป็นหนูท้องขาวกินครับผม สวยครับเดี๋ยวไปเช็คยอดกันนะครับผมเนี่ยบ่วงดักในทีหลังนะครับเนี่ย <laughs> ติดเกือบทุกคันเลยครับบ่วงจะมีเนี่ย หลังๆมาในเด้งเลยไม่ค่อยโดนนะครับผม มาพอดีเลยผม นี่นะผมอาวุธใส่ไม่หมดนะมันนี่ที่ใส่นะครับ ใส่น้อยแต่ยังร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับบ่วง
โอ้ โหดีเยอะเลยวะ
<laughs>
ไม่น่าติดหรือติดอีกอะ <laughs> กลับบอกได้สองตัวเอาเถอะ
เอ๊ะเมื่อคืนคุยแล้วบอกว่าสิบกว่า <laughs> เมื่อคืนขอแล้วอะ
เปียกฝนทั้งนั้นเลย
แฉะหมด <laughs> นกยังติดอ่ะ นกยังติดอ่ะ
นกอะไร
นั่นแหละนกไอ้อะไรเราดูดิ ก็นี่นะผมสำหรับผลงาน <laughs> เมื่อคืนฝนตกนะครับแล้วก็ใส่น้อยด้วยนะครับผมนี่แต่ว่าจริงๆไม่ได้กะว่าจะมาทำเช้าแล้วกะจะทำกินตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม <laughs> ดีเมื่อคืนผิดแผนนะครับก็เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะผมช่องเล็กๆบ้านๆนะครับกับพรานไนท์คนเดินป่านะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้ก็ลำลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ก็นี่นะผมเดี๋ยวมาเช็คยอดนะผม <laughs> ใส่น้อยแต่ก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับหนูรับแขกนะผมผมบอกแล้วใครมาดักก็ได้กินครับเนี่ยยืดยานะผม สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบหกตัวนะผม ก่อนจากกันไปนะผม <laughs> จัดปลาดุกเลยครับใส่ตะข้อมือมาตัวครับผมแล้วก็นี่ครับ ส่งนะครับ ใส่ไปสามคันครับเบ็ด <laughs> โอ้โห นี่นะฮะ <laughs> นี่ผม กับพรานไนท์คนเดินป่าแล้วค่ำคืนนี้ผมดูครับ <laughs> โอ้ฝีมือแท้ครับ สาม ใส่สามนะผมเบ็ดหักไปคันนะหักคันปลาดุกเมื่อกี้นะผมกระโดดตะคุบถนนแฉะมาเลยครับเนี่ย